สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการถอดสลักข่าวนะคะวันนี้พบกับดิฉันเจรภาศรีตาบุตรอีกเช่นเคยค่ะประเด็นถอดสลักในวันนี้นะคะมาตามติดกันต่อเกี่ยวกับเรื่องราวของการพูดคุยกับแขกรับเชิญของเราทูตพาณิชย์วันนี้สองประเทศด้วยกันนะคะซึ่งก็ทั้งประเทศญี่ปุ่นแล้วก็รวมไปถึงประเทศฝรั่งเศสด้วยมาติดตามทิศทางการค้าการลงทุนรวมไปถึงสินค้าไทยที่จะก้าวไกลไปยังญี่ปุ่นและฝรั่งเศสมีสินค้าตัวไหนที่น่าสนใจแล้วก็น่าติดตามกันบ้างเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาติดตามพูดคุยกับแขกรับเชิญของเรานะคะแต่ช่วงนี้ค่ะกระทรวงสาธารณสุขเองก็มีเรื่องราวดีๆนำมาฝากคุณผู้ชมเกี่ยวกับเรื่องราวของผักและผลไม้ที่รับประทานแล้วรับรองว่ามีประโยชน์สำหรับสุขภาพคุณอย่างแน่นอนเชิญชมกันก่อนค่ะ
สุขภาพดีเริ่มต้นที่นี่กับกระทรวงสาธารณสุข คนไทยประมาณร้อยละเจ็ดสิบหกบริโภคผักและผลไม้ต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐานเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจขาดเลือดโรคเส้นเลือดในสมองตีบและโรคมะเร็ง ผักและผลไม้เป็นแหล่งสารอาหารที่อุดมด้วยวิตามินแร่ธาตุและเส้นใยอาหารการกินผักและผลไม้ให้ได้ตามเกณฑ์มาตรฐานวันละ สี่ร้อยถึงหกร้อย กรัมหรือวันละครึ่งกิโลกรัมจะช่วยลดโรคหัวใจขาดเลือดโรคเส้นเลือดในสมองตีบลดการเจ็บป่วยของโรคมะเร็งกระเพาะอาหารมะเร็งหลอดอาหารมะเร็งปอดและมะเร็งลำไส้ ผักและผลไม้มีประโยชน์ต่อสุขภาพควรเลือกบริโภคผักผลไม้ที่ปลอดสารพิษรับประทานให้ได้หลากหลายชนิดตามฤดูกาลเริ่มเลยไม่ต้องรอเพื่อสุขภาพของคุณเอง สุขภาพดีเริ่มต้นที่นี่กระทรวงสาธารณสุข
สนับสนุนรายการโดย ปตทพลังที่ยั่งยืน กระทรวงสาธารณสุข สุขภาพดีเริ่มต้นที่นี่ และ ดับเบิลยู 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 ดอท bangkokvoice ดอท คอม.